นะเจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมทั้งหลาย ที่ติดตาม ธรรมยาตราเพื่อการศึกษา วันนี้ปามาที่วัดพรหมมงคลต้าเลาะเนาะ วัดพรหมมงคลต้าเลาะตำบลอำเภอตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ อ่าซึ่ง ได้มาพักรักษาตัว รักษา อาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเนาะหลังจากที่ เดินมาหลายวันแล้วก็เกิดการอักเสบเกิดการบาดเจ็บที่ ที่เท้า วันนี้ก็มาถึงบ้าน บ้านต้าเลาะหมู่บ้าน บ้านอัตลักษณ์หัตถกรรมนะต้าเลาะ ที่หน้าวัดก็จะมี ตลาดหน้าวัด ตลาดหน้าวัดอืม <laughs> นี่ตลาดหน้าวัดนะ ซึ่งศาลาศาลา วัดแห่งนี้นะได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นวัดเรียบร้อยแล้ว เสนาสนะศาลาการประเรียนอย่างต่างๆยังยังบัดเรียบร้อยกันแต่ อันนี้ก็ใจศาลาหอประชุมของหมู่บ้านนะในการแปลง แปลงศาลา แปลงศาลาทำบำเพ็ญบุญต่างๆตอนนี้ ปีประมาณปีหน้าเนี่ยเนาะก็จะได้ทำเรื่องของ เรื่องของการนั้น สร้างศาลาการประเรียนแต่ตอนนี้สิ่งที่อยู่ขวางหน้านี้ก็คือ จะต้องทำจะต้องทำกำแพงให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เพราะตอนนี้กำแพงบ่เรียบร้อยมันเลยเกลี่ยดินบ่ได้นะ ตอนเจ้าก็คึกคักแบบนี้นะศรัทธาญาติโยมมาซื้อกับข้าวกับปลาที่นี่ เป็นตลาดของของวัดของหน้าวัด จะช่วยไหม
แม่เอาของกินนี่เอา
อ๋อ
ไว้ใกล้ตัวเลยเนาะ
ไหน
เป็นไส้กรอกน้ำพริกตาแดง
อ๋อ ก็เดี๋ยวก็เอา
อันอันนี้เอาไว้ใกล้ตัวนะ
เออไก่ไก่ตัวแต่มันได้ล่ะ
ใกล้ตัวแล้วก็ได้เออมาได้กินอะ
อืม
น้ำพริกก็มีในเนี่ยนะ
แต่เดี๋ยวก็ลวดกินกันสองคนพี่น้องเนี่ยกันไปถึง
เออนะคะ บอกเขาทันเราเอากินด้วยกันเลย
เออกินด้วยกันครับเออไอ้น้อยๆมาตีกล้องตุ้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 งนี่แต่ว่า
เออ
บอกเฮือนมาไอ้ว่าไปหาแม่มได้แต่เนี่ยเพราะว่าออกไปเจ้าอีนะเพราะเรานึกว่าอันอีน้อยมันจะมาเจ้ามาถึงกัน
มาดูได้
เดี๋ยวแล้วการแล้วงานว่าจะได้มานอนด้วยสักสี่ห้าคืน เออตอนนี้ก็ยังหลายงานอยู่
ลูกต้นที่ในแผนนี่น่ะ
ครับ อันนี้เป็นศาลา
ฟังนะไก่แม่ก็ฟังแต่คืนน่ะจนจบอ่ะ
แหละ
อันแม่โทรมาน่ะน่ะได้
ฮะ ฮะ
โทรมาตอนได้อู้สักกันได้แม่โทรมาไงเมื่อคืนน่ะ
เออ ไผ่ฮะไผ่หมูแม่แม่
ใครโมเนาะที่โทรมาว่า
ไม่ยามลำได้โทรไหม
อืม
ไม่ยามโทร ฟังเปิ่นอย่างเดียว
ฟังเดี๋ยว ไม่ชอบโทรนะ
อืม
มันชอบโทร ฟังอย่างเดียว
หลานบ่าวอ่ะมีหลักฐานนะ
ใคร
อันอย่างก็ไม่ยานะกะ
เออ
ทำแรงมาปั๊บกำโทรศัพท์เข้าห้องไปนะ อ่ะ
<laughs> ยังไง
ถ้าผมจัดรายการอ่ะ
เออฟังเหรอ
ฟังอ่ะฟังอ่ะทุกวันเนี่ยลากฟังแต่แก้ว
เออ พอพอโทรศัพท์เหรอ
เอออันมันพออันกล้องวงจรปิดอ่ะ
อืม
นี่อย่างนี้นะหลานบ่าวมันจังเซฟไว้เนาะ
อืม อืม
นี่ตัวอย่างอย่างนี้
อืม
ก็ฟังทุกพ่อตัวนะกะอีละ
อืม
<laughs> มันมาเล่าฟังฟังถึงวันเนี่ยปออีละ
อืม อืม
ถ้าแรงมามิ่นก็สังสังเกตพยานเนาะ
อืมอืม
อ่าถ้าถ้ากำโทรศัพท์เข้าห้องไปแล้วเนี่ย
เออแน่นอนแน่นอน
ตั้งนอกนี่แกแกรำคาญเขาอ่ะ
เออ
แกเขาอู้กันเขาอย่างกันเนี่ย
มันมีสมาธิเนาะ
มีสมาธิแกต้องเปิดเสียงดังอย่า
อ่า
อันนี้เป็นศาลาประชาคมของหมู่บ้านศาลา พระนาคก็จะได้สร้างอันนี้ก็เหมือนกันนะเป็นศาลาตลาด
วิหารหน้าท่านหน้าปกนั่นจ้ะ
วิหาร
วิหารอันมันเสื้อวัด
เอ่อพุ่นเชื่อวัดวิหารจะอยู่หน้านี่นะสถาน อ่าก็คงจะเร็วๆเนี่ยเนาะตอนนี้งบประมาณในการสร้างวิหารก็มีแล้วนะ อ่ามีแล้วอ่าสองแสนปลาย <laughs> มีแล้วสองแสนปลาย ก็จะเริ่มสร้างเริ่มเนี่ยอย่างไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็จะ มีโอกาสมีเวลาก็มาช่วยสนับสนุนดูแลครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์วันใหม่ก็เป็นพระน้อง ที่มีความตั้งใจในการทำงาน เนี่ยพระนาคปก จักรพรรดินาคปก นี่ก็เป็น บริเวณนี้จะสร้างวิหารสถานทูตถ้าสร้างวิหารหลังน้อยๆก็งามเนาะ อ่าปุ่นก็เป็น ศาลาเสียววัดนะ เสียววัดก็สร้างได้ ได้งามเนาะ เสียววัดอันนี้ก็ศาลา ที่เคยช่วยกันเนี่ยที่วัด วัดอัน อ่า มณฑาทิพย์เนาะ ศาลา ศาลาปอทิดดาวศาลา อ่าทิดดาว ทิดดาวเป็นเก้า ศาลาทิดดาวแล้วก็ ศาลาปลัดเขาเนาะมาช่วย ท่านอาจารย์ทำ ที่นี่ อ่าเสียววัด อ่า บริเวณนี้ก็จะทำเป็นนั้น วิหาร วิหารเอออ่ะลงลี่ลงลี่ เออลงลี่นี่ก็ติดตามมาจากอัน จากมณฑาทิพย์เนาะลงลี่ โคโยตีแล้วก็แดงน้อย สามตัว อ่าแหมเมินก็ว่าปีหน้าเนี่ยเนาะศรัทธาจะได้หันความ ความเรียบร้อยของความเป็นวัดเพิ่มขึ้นก็คือมีวิหารมีศาลาการประเรียน ต่อไปก็จะได้สร้างโบสถ์สร้างอย่างที่บอกก็คือ บริเวณแถวนี้เนาะมันยังติดตีของพี่น้องเจ้าบ้านอยู่ ถ้าเขาจะเกลี่ยดินกลบดินถมดินมันก็จะโยดจะถลายไปหา พี่น้องเจ้าบ้านฉะนั้นจะต้องทำหัวทำอย่างให้เรียบร้อยก่อน ทำกำแพงให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวก็จะอู้กันเนาะในรายละเอียดแห่งกำจะหางบประมาณมาช่วย ช่วยสร้างกำแพงช่วยสร้างกำแพง วัดพรหมมงคลตาล้อเนี่ย หลังจากเสร็จสิ้นงานของ หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็คือ หล่อเตียนเรียบร้อยแล้วก็คงจะได้อู้กันกับคณะทำงานคณะกรรมการ คณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ศรัทธาญาติโยม จะหางบประมาณจากครูจาก การ ระดมทุนกันสักเล็กน้อยมาช่วย มาช่วยอัน สร้างกำแพงแปลงกำแพงให้เปิด ตอนนี้ ก็ได้ได้เริ่มต้นบอกไปแล้วพ่องแต่ ว่ายังบ่ได้บ่ได้ ทำในเรื่องของการ ทอดถวายพระป่ากำเนิดเนาะ เพราะเขาก่อนกับเวลามันตรงกัน จะทำในช่วงของ ก่อนเดือนเมษาอย่างต่างๆเวลาก็ตรงกันหลายอย่าง ก็เลยบ่ได้ทำอันนี้ก็ดินติดกองอยู่เนี่ยนะ ถ้าหลังจากที่ เราสร้างกำแพงแล้วก็จะได้เกลี่ยดิน อ่าเกลี่ยดินให้เสมอพอเกลี่ยดินให้เสมอกำนี้ตีมันก็จะโล่งขึ้น อ่าโล่งขึ้นก็จะได้หันภาพแล้วว่าจะสร้าง อ่าศาลาการประเรียนตรงไหน อ่าแล้วก็ตั้งที่ จะเป็น โบสถ์เป็นวิหารเสนาสนะต่างๆนะ อ่ากุฏิกุฏิของเจ้าอาวาสจะจะอยู่ที่ไหนมุมไหนก็คงต้องต้องได้พอกันแห่งกำ อ่าเป็นวัดที่ถือว่า พื้นที่บนักนะ ก็แต่ก็พอจะพัฒนาให้เป็นวัดที่งดงาม ตามความต้องการของเจ้าบ้านแล้วก็พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าได้ อ่าเมื่อก่อนนี้เพิ่นก็ไปวัดอยู่ตรงข้ามปูนสถานที่มีต้นโพอยู่ปูน อ่าต้องข้ามน้ำไปต้องข้ามน้ำไปพายเรือไป อ่ามีสะพานไปแต่ตอนนี้ก็สะพานก็มีแล้วสะพานสะพาน ข้ามน้ำก็สะดวกแต่ว่าความเป็นหมู่บ้านเนาะ ความเป็นหมู่บ้านความเป็นชุมชนก็จะต้องมีต้องมีวัดมีวัดเป็น สัญลักษณ์ของหมู่บ้านของชุมชน อ่านี่ก็คงจะได้มาร่วมด้วยช่วยกันเนื้อสถา อาตมาภาพเองก็ได้ตั้งอกตั้งภาวนาในใจไว้ว่าถ้าตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะมา ร่วมบุญร่วมกุศลมาร่วมด้วยช่วยกันช่วยพี่น้องชาวบ้านที่นี่ช่วยท่านอาจารย์ วันใหม่ศรัทธาญาติโยมเปิ่นได้ สร้างวัดแปลงวาที่นี่อีกสักแห่งหนึ่ง เริ่มต้นจากบ่มีอย่างเนาะศรัทธาเริ่มต้นจากมีอย่างมีแต่ความตั้งใจมีแต่ความปรารถนา ที่อยากจะมีวัดวาของตัวเอง พี่น้องชาวบ้านเอาใจกันเป็นหนึ่งเดียวช่วยกัน อ่ะอัปเดตเรื่องอาการ อาการของอาตมาภาพนะก็คือตอนนี้ได้เป็นผู้ป่วย <laughs> ได้เป็นผู้ป่วยแต่ว่าไปหาหมอ ไปหาคุณหมอที่คลินิก อ่าคลินิกแม่ทาอีกอะแม่ทาการแพทย์ แม่ทาการแพทย์ที่อัน เอ่อบ้านซบทา บ้านซบทา ครับบ้านซบทาป่าซางนะ บ้านซบทาป่าซาง บ้านซบทาป่าซาง เอ่อซึ่งหมอก็ดูดูแล้ว เล่าอาการให้เปิ่นฟังเปิ่นก็บอกว่าอ่าคงจะเป็นเส้นเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อนะกล้ามเนื้อ อ่าบริเวณนะกระดูกข้อต่อข้อเท้า อ่ามีปัญหาจากการที่เราเดิน อ่าบางครั้งบางทีน้ำหนักในการเดินมันบ่เสมอกันของข้อของสัมภาระ ที่ติดตัวมันบ่เสมอกันเขาก็ทำให้ อ่า มันร่างกายมัน เท้ามันรับภาระหนักในการในการนั้น ในการเดินก็เลยก็เลยทำให้เป็น อ่าเจ็บขึ้นมาเนาะเจ็บขึ้นมาบริเวณข้อเท้าด้านด้านซ้ายด้านขวาเป็นอย่างแข็งแรงดีแต่ข้อเท้าด้านซ้ายนี้อาการอาการหนักหน่อย <laughs> อาการหนักหน่อย เอ่อเดินวันนี้ก็เดินอู้ถึงว่าดีขึ้นละนะวันนี้วันนี้เดินเดินรู้สึกว่าเดินได้ ได้ดีกว่าตะวะ อ่ะ ยาที่ได้ได้ฉันไปกับยาที่ทาก็คงจะมีมีผลกับการที่ทำให้ ทำให้ อาการมันดีขึ้นเนาะ อาการมันดีขึ้น ต้องขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมหลายท่านหลายคนเปิ่นได้เอาอัน เปิ่นได้บอกวิธีการดูแลตัวเองว่าเออเนี่ยยังได้เนาะ ตลอดถึงได้ บางผ่องก็ ที่อยู่ใกล้ที่อยู่ใกล้แต่ว่านี่ก็มีญาติโยมแถว อ่าพรหมมงคลตาล้อเนี่ยนะเพิ่นเอา <coughs> หลังจากอาตมาออกรายการไปอ่าได้ได้สนทนาอูจากกันไปเพิ่นก็ได้เอาอัน <coughs> ยา เอายามาส่งให้เออเอายามาส่งให้ก็ได้เอามานวดมานี่ ก็หลายยาแล้วเดี๋ยวนี้สามสี่ยาผสมกันไปนี่ อ่าบ่บ่เลือกที่รักบ่มักที่ชังอ่าใครเอายามาให้ก็ทาหมด <laughs> <laughs> ทาทากำสามสี่ขนาดนะบอกว่าถ้ามันหายนี่สรุปแล้วเป็นยาปากได้ อ่าเปิดเอาฮือมากระทานคิดว่าช่วงสอง วันสองวันนี้คือวันนี้วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดที่แปดนี้ขึ้นไปช่วยงานที่บนดอยก็พยายามจะบัดเดินนักเนาะ อ่าไปนั่งเนี่ยการเป็นตีเป็นตีเอาจากนั้นก็คือวันที่เก้าอีกอีกเกิงวันอ่ะอืมอีกเกิงวัน ก็เป็นสามวันเนาะสองวันสามวันที่ได้พักผ่อนก็น่าจะหายนะน่าจะดีขึ้น อ่าจากนั้นอาตมาก็จะเดินเดินอันกลับลำปางนะได้ตามที่ได้บอกกับศรัทธาไว้ อ่าเดินกลับก็จะกลับไปทางอัน อ่าทาง <coughs> เส้นทางสายซุปเปอร์ อ่าลำพูนก็คือจะเริ่มต้นที่ อ่าดอยติเนาะดอยติอัน ที่ครูบาเจ้าศรีวิจัยนะอ่าองค์ใหญ่ๆนั่งอยู่นะอ่าเดินจากห้านไป เดินจากห้านไปก็จะพักตาม อ่าป่าจ้าข้างทางหันมีหลายที่อยู่เนาะพักตามป่าจ้าพักอย่างไป อ่าใช้เวลาน่าจะจากลำพูนตรงนั้นไปถึงไปถึง อ่าทุ่งเกวียนนี่น่าจะสองวันซะนะ อ่าวันเดียวนี่บัลลอดอาตมาเพราะมันไกลเนาะเข้าทางไกลอยู่ ก็จะก่อยเดินไปเรื่อยๆ อ่าไปถึง อ่าวันที่เก้านี้เดินบ่ได้ละเดินเดินบ่ได้นักถ้าถ้าพูดถึงว่าเดินจาก อ่าฮั่นก็เดินจากอาตมาจะเริ่มต้นเดินถ้าถ้ามีเวลานะเริ่มต้นเดินจาก พระธาตุหริภุญชัยไปที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยแยกดอยติแต่ถ้ามันมีเวลาก็จะไปไปพักที่ดอยติฮั่นเลยแล้วก็วันที่สิบถึงจะออกเดิน ออกเดินจากดอยติไปตามเส้นทางที่บอกเนาะตามเส้นทางที่บอกก็ไป จนถึง <coughs> ลำปาง ลำปางน่าจะถึงประมาณวันที่สิบสอง สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่าสิบสองน่าจะเข้าเขตตุงเปลี่ยนเข้าเขตตังลำปางแล้วสถาน อ่าพี่น้องลำปางก็ติดตามกันกันแล้วกันเนาะถ้าถ้าอาตมาออกรายการช่วงค่ำช่วงแลงก็จะอัปเดตบอกเรื่อยๆว่าเดินทางถึงไหนแล้ว สามสี่วันจากนี้ไปได้พักผ่อนสักหน่อยเท้าก็คงจะหายดีเนาะ หลายคนบอกว่าอาจารย์สิ้นสุดโครงการที่อันพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็ยั่งกะปอกะไอ้นะก็พอดี มีเวลาถ้าอาตมาจะเดินทางไปถึงวัดบรรพตก่อนวันที่สิบห้า อ่าโดยตั้งรถเนี่ยเออไปรอศรัทธาญาติโยมอยู่หันเออมันก็ มันอย่างใดมัน มันยังมีเวลาก็เลยอยากจะเดินเดินชดเชยบางส่วนที่มีศรัทธาญาติโยมเปิ่นนั้น <coughs> เปิ่นฮับเนาะศรัทธาเปิ่นฮับอาตมาเดินทางไปไปถึงจุดหมายที่ป่าจ้าพ่องที่อย่างพ่องมันค่ำแล้วบัดตันเนี่ยเปิ่นฮับไปส่ง ก็จะเดินเดินชดเชยจากนี่ไปถึงลำปางถือว่าเป็นการเดินชดเชยส่วนที่ศรัทธาเปิ่นฮับ ในหลายๆจุดระหว่างเดินทางที่ผ่านมานะเป็นการ เป็นการซ่อมซ่อมที่เฮาเฮาอันบ่ได้เดิน นี่ก็คือเหตุผลเนาะทำไมว่าจะต้องเดินต่อหลายคนก็บอกเจ็บแล้วพอละยั้งละอีนะ <laughs> ก็ถ้ามันเจ็บมันเดินได้ก็ยั้งบ่ได้บ่ได้ฝืนอย่างแต่ว่า แต่ถ้ายังพอเดินได้ก็จะเดินเนาะเดินเอาบุญแหมสักน้อย ก่อนจะถึงวัดบรรพตแล้วก็ต่อจากนี้ไปก็คงจะ เข้าสู่โหมดของการทำงาน เป็น เป็นงานที่ช่วยเหลือครูบาอาจารย์ที่วัดบรรพตโดยแล้วก็งานที่จะต้องรับใช้ครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาว <coughs> ในการทำกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นการหล่อเตียนซึ่งก็จะทำในวันที่เจ็ดกรกฎาคมเสร็จจากการหล่อเตียน ก็จะไปตานเตียนนัดหมายกันว่าจะไปตานที่ไหนวันใดก็จะไปกันเป็นหมู่เป็นคณะเนาะไปชมไปเที่ยว ไป ทัศนศึกษาวัดวาอารามทางภาคอีสานพ่อง ความจริงก็ไปกันหลายครั้งหลายคราวแล้วแต่ว่าวัดวาอารามต่างๆก็มีการพัฒนาเรื่อยๆเนาะ ปีนี้คิดว่าถ้าประชุมกันแล้วคงจะ คงจะได้กำหนดเวลาที่แน่นอน น่าจะเป็นทางภาคอีสานที่เขาจะไปกันภาคอีสานที่หมายตาไว้ก็จะมีนครพนมเนาะไปไหว้พระธาตุพนม พระธาตุพนมที่อัน จังหวัดนครพนม จากพระธาตุพนมก็จะมาทางสกลนครพระธาตุเชิงชุมเอ่ยวัดป่าสุทธาวาสเอ่ยวัด ผาแดนเอ่ยแล้วก็สวนธรรมะสวนธรรมส่องใจ อันนี้ก็คือถ้าไปทางทางสายนั้นอาตมาก็สามารถจะประสานได้เนาะอันนี้ก็ว่ากันต่อไปในในหลังจากหล่อเตียนแล้วแต่ว่าก่อนหล่อเตียนนี่จะมีการประชุมหลังวันที่สิบห้า นัดหมายประชุมซึ่งครูบาอาจารย์ขึ้นสีขาวจะได้ประชุมกันเนาะ เอาศรัทธาญาติโยม วันนี้ก็อัปเดต อาการ อาการเจ็บป่วยของอาตมาภาพแล้วก็ อัปเดตที่ภาคเหนือศรัทธาได้ได้หันได้หู้ได้ดูได้ชมแล้วเนาะได้ทุกครั้งที่มาที่นี่ก็จะมาพักที่ กุฏิหลังนี้นะศรัทธาวัดพรหมมงคลท่าล้อเปิ่นก็มีกุฏิให้อาตมาหลังหนึ่งเป็นกุฏิที่ทำง่ายๆนะกุฏิหลังน้อยๆอ่ามีชอบที่มีฝา ผนังเป็นไม้ไผ่เนาะพื้นนี่ก็เป็น อ่าเป็น อย่างกับไม้ไผ่สานนี่แต่ว่าบ่ใช่ไม้ไผ่นะศรัทธา หรือว่าไม้ไผ่ก็มาหัวเนาะ <laughs> อ่างามดีก็ได้มาพักที่นี่ทุกครั้งที่มา อ่ายังมีร่องรอยของการแขวนกดอยู่อันนี้เอาไว้แขวนกดเวลามานี่เนาะ อืม อ่ะศรัทธาก็จะได้ปากันขึ้นไปขุนแปะแล้วเนอะตอนนี้อ่ารถมาถึงแล้วเนาะลาหลวงปู่ขึ้นไปขุนแปะก่อนเด้อหลวงปู่ให้ศีลให้ปอนเดินทางปลอดภัย